ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ กดแชร์ให้ดีแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังเวทีนะคะ ดิสิพาทัวร์หลังฮ้าน แต่ว่าตอนนี้ขึ้นไปเบิ่งเทิงฮ้านก่อน เข้ามาแล้วกดแชร์ให้หลีนำแหน่นะคะ
ลาน้องสาว สั่งมางามเอาเหลือหา ซ้ายแนมเห็นป่า
ผู้ใดบ่ทันได้
แต่
Subscribe ก็ Subscribe นำนะคะ
เจ้าคือสูงอยู่เกินฟ้า พลาอายได้พบเห็น
โคโซก็มาถาเบิ่ง
สิขอส่วนเจ้าเล่น สารวันน้ำอายแน่ พ่อได้แปะกองเกียง
อาสิเบิ่งหน้าฮ้านนะคะสวัสดีค่ะ
กระใจน้องผู้ของคงลาเอ้ย
เชอรี่สาวเยอรมันพะนะหน้าฮ้านตอนนี้กำลังเป็น
อายเอ้
ชุดการแสดง
ย อย่ามาตีแถลงลมเอาพญาดอกมาว่า
สารวัน อย่าลืมสัญญา
คำว่าจาที่กล่าวตานแม่นจริงแท้บ่ละซ้าย
คนละแชร์นะคะ
สารวันให้อายวาดทาวาทศิลป์
สาวๆหางเครื่องของ
นางสิเป็นคนลำ
เป็นนางรำเป็นคนฟ้อน
ให้สายใจ เป็นคนฟอนเด้ออาย
หน่อยฟ้าหนวดเปลี่ยนชุดยุคเปล่าเบ้าหรอก แล้วแต่เด้อ อาจารย์ไม่ตลกไปอาจารย์ไม่เข้ากัน
ให้มันมาเด้อคนงามขอบคุณค่ะ
มันไม่ไหวจริงๆนะมันเหนื่อยมากเลยนะ แต่มาก่อนกูเนี่ยเป็นอย่าง
นี่คืองานโชว์สารวันอย่าลืมสัญญา พระเอกอาร์ตธนากร
สวัสดีน้องบาสนะคะ
น้องบีบาลวี หลอกสารสุขมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ
สวัสดีน้องมิวค่ะ เข้ามาแล้วก็แชร์ไปหน้า Facebook นำก็ได้นะคะ
มาแล้วสาวหมอลำมาแล้วเสียงเจ้าแซวมาน้ำเอิญชัดไปชัดมาฟ้อนมวนน้ำกันเด้อ ถ้ายังสารวันชิดไกลส่งทางอายแบบมวนกาย มวนใจ นี่นาคนงาม สารวันตกตา
หน้าฮ้านส่ำนี้ก่อน ถ้าไปเบิ่งหลังฮ้านนะคะ
ก่อนไป แต่เราก็ห่างไกลมีหัวเป็นใจยังส่งใจคิดหอดกัน โคตรจบลอยเศร้าให้ลงอาย
เอาพาไปเลาะเบิ่ง
แรงใจให้ความ
ศิลปินแชร์แล้วขอบคุณค่ะ ข้างหลังก็สิเปลี่ยนจังสิเลยเด้เพราะว่าแดนเซอร์ขึ้นไปบนเวทีกันหมดเลยนะคะ ใครร้องอ่ะน้องเชอรี่ บีปาลวีค่ะ ตอนนี้กำลังทำการแสดงเลยนะคะสำหรับ บ้านเดือนะคะ อุดรบ่ไกลพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกันได้ นางเอกกำลังสิขึ้นแล้วขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
4 เมษาเจอกันนางเอกก็เตรียมโตแล้ว
จะขึ้นแล้วค่ะผมคุยมากเลยค่ะ สระผมค่ะ กำลังสระผมค่ะ
ด่วนสถาน ห้องทำงานของเธอนะคะ
งานของดิฉัน ก็มี กระดาษเช็ดชู่
ห้องทำงาน ของตลกซุปตานะคะ
หนาก็แต่อย่ามัวแต่ว่า
วันนี้ก็แต่งหน้าแบบว่า นิกกิ๊กแท้
จอบค่ะ
อ่ะเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น
มื้อนี้ ไม่จะเอาเก็บกระดาษไว้ไง
อ๋อ
อุดรก็รู้นะคะว่าเป็นยังไงสำหรับใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องจากมวลจงฟ้าวมา
สอดแจ้งบ่คะ
บอกว่าถือค่ะ
น่าจะแจ้งนะเธอที่แล้วก็ได้อยู่บ้านนี้ เอาไปเบิ่งทางอื่นกันนะคะ เบิ่งตลก เอาโทษพี่น้ำ ขออนุญาตไทยนะคะ สวัสดีอาจารย์โจน้ำนะคะ นี่ก็คือ <laughs> อาจารย์โจนะคะ เป็น กู้แต่งก่อนล่ำแต่งล่ำเลืองต่อก่อนนะคะ หลายๆผลงานที่ฝากเอาไว้นะคะ ใจกระลอยก็มีคือกันนะคะ
มาเอากระเป๋ามาบอก
พยายามลูกยามหลาน
วันนี้
กระเป๋าไง
มาเล่นน้ำนะคะสบายดีบ่
มายามลูกยามหลาน
อยู่ในกระเป๋า
เอากอลัมมาให้อัน เนี่ยก่อน
สาวน้ำไม่ผ้าให้
เพชรน้ำหมากอยู่เสบุก่อน
อ๋อก่อนล่ำมาให้เป็นน้ำหมากเป็นน้ำหมากขันหนามาแน่
เออ
บ่สนใจเลย ยากติ
เมื่อวานนั้นไม่ยินนะ
กำลังสิขึ้นทาเล็บก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะ ไม่เขียนคิวอยู่
มันไม่เรียนตัวเนาะ
ได้เจ้าของกันเนาะ
ตะกี้มันเป็น วิกผมมัน จินตลาเด้ เดี๋ยวนี้มันเป็นจินตลอด
อาปากเข้าไปเอา
กิบยุใส่
คือแดงถึงข้างในพุ่น
เขาซื้อกิบมาฝากเจ้าของเจ้าของเอาไว้ใส่
กีบบักแพงพุ่น อยู่ใส่
ยัดปากเบี้ยว <laughs>
บ่กล้าเว้า
สารวันลาลงลาลงสารวันลาลง
โอ้ยเขาต้องถ่ายรูปน้ำกันแล้วใส่สีแดงคือกัน
ใส่สีแดงขึ้นไป
แล้วไปนี่เขาสิขึ้นกันเบิดแล้วเพลงสิจบแล้วนี่ ไปแม่
ปวดโทษดอนห้า
<laughs> ไปแม่เร็วๆ ไปใส่เกือบก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปเตยนะคะมื้อนี้บ่มีตลกเอามาเป็น เอาฉันคือบ่เฝ้า พี่น้องข้าวหนึ่งนะคะใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน น้องเชยอยากเห็นน้องไข่มุก น้องไข่มุกอยู่ตรงนี้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ไข่มุกได้ขึ้นไหม ได้ขึ้นไหม ขึ้นเหรอเพลงแรกเหรอ เพลงแรกแม่เอาแม่ ฉันถือกล้องอยู่ไหม โอ้ยซอยไข่มุกก่อน ยับไปเนี่ย หล่นเลยค่ะหล่นเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปบนเวทีนะคะตอนนี้ ไปทา เต้ย ไปเบิ้งหน้าเบิ้งหัวหน้าแน่ เดี๋ยว หัวหน้ากำลังใส่เกิบอยู่นะคะ หัวหน้ากำลังใส่เกิบอยู่ วันนี้ใส่สีอย่างคะ
สีขาว
สีขาว สีขาวบริสุทธิ์นะคะผู้ใดมา หน้าห้านแล้วส่งเสียงส่งกำลังใจแน่ นะคะเขาไปเตรียมโต๊ะเธอไม่ใส่หางจริงเหรอข้างหลังมันเปิดเลยชุดเนี้ย มันเด๋อไป อ่ะใครอยากเห็นน้องไข่มุกอ่ะเบิงค่ะ
ปวดหัวได้วะป้อนจนปวดหัว วันนั้นลืมบางอย่างแบกมันเบิด ขาด กระโปรงขาด
ติ๊กต็อก ว่าติ๊กต็อกที่ไหน สวัสดีพี่น้องอุดรธานีค่ะ
เอาไหม
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์ในไหนเนี่ย
YouTube
เหมือนยังไม่เคยมาเลยนะคะ
คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์นะ
ปีนี้เข้ามาท่านในมาเลยเนาะ
ใส่ละคอมเมนต์ก่อย เอ๊ะ
แต่ว่าปีว่าหันมาแล้ว
ก็หนาใหญ่แท้
เป็นเบิง
แมนค่ะ เพราะว่าสิปีใดเวลาใดก็คือฮอดพี่น้องอุดรคือเก่า
เอาสติลาเจ้าของหนาใหญ่กับว่าเนี่ย
อุดรกระซับปูเขาน้ำหมอลำใจเกินร้อยใกล้ละนี่ใหญ่
คือหัวหน้าบ่
อะไรนะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ได้จะย้ายบ้านพักมาอยู่อุดร
คือหัวหน้าแม่ตอนรูปนะแม่รูปแบบ
อ๋อรูปนั่งรถเหรอ
ก็ต้องใกล้แล้วละ
ฮะ
ปิดฤดูกาลนี่บอกว่าหนามาซื้อที่อุดรเลย
อ่ะคืออยู่ คือหัวหนาวพี่น้อง
อุดรนี่บ่เป็นธรรมดา
เป็นหยัง
สปอร์ตค่ะก็ว่าจะเป็นห้างผู้หลักผู้ใหญ่ห้างผู้นำ
วันนี้พระเอกวิ่งมาในชุด
จังหวัดอื่นเพิ่นให้เล่นแต่บ่าย 3 จนมาหอดเที่ยง
สีเขียว
ทักซิโด
คืนอุดรนี่ทอดแง่ทุกงาน
อะไรนะเทควันโด
ก็ต้องห่วงผู้รักผู้ใหญ่ในโอกาสจากศิลปินที่ทำมาหากินเพิ่นได้เห็นอาชีพสุจริตเพิ่นให้
พระเอกเจมส์บอนด์เอาคือว่าใส่สีแดงมัน
ใส่บ่ได้มันตัวน้อย
โอกาสเฮาขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน
จ้า
มันโหดที่ใดดอก
แต่ว่าเราได้ผู้ใดหัวกูจะได้คุมแค่คุม
มาเด้อครับพี่น้อง
เพราะว่า
คือว่าท่านอยู่วัดทั้งบอกกูขี่วนวัดกูมาเห็นบอกเอ๊ะที่อีบอก
บ้านเดือครับ
เนี่ยวัดโพชัยวัดโพชัย
ว่าที่ใส่ชุดสีแดงขึ้นมาคู่กับน้องเชอรี่
นี่ ก็ไม่ได้เดี๋ยวเขามาอยู่แล้วเขาก็ขี่วนอ้อมอยู่วัดทั้งนอก
เสื้อมันตัวน้อยใส่บ่ได้ครับมันโหด
เนี่ยวัดพระอาจารย์เพิ่นวัดพระคุณหลวงเข้ามาพึ่งบารมีเพิ่นละ
ประกาศเด้อบอกพระเอกวีไปนำมาผู้สาวขึ้นเนี่ยเด้อ
มาย่ำไหนก็ดีนะมาย่ำไหนก็จะได้
มาเดี๋ยวชุดมงคลค่ะชุด
ปลาครับ
ปลาครับ
ให้การต้อนรับย่ำนั้น
โง่แห้งนะนี่
เมียนค่ะเอาคุณอาค่ะ
เอาไปก่อนพี่น้องค่ะ
สวัสดีคุณแม่กระแตด้วยนะคะ
หน้าหันกำลัง
ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ
ไปก่อนเข้าจะไปเตรียมตัวนะคะหน้าเวทีพร้อมจวดพร้อม
โอ้ยผมเอาชุดมาให้
ที่ใส่แล้วเพิ่นเอง
ญาติฟาดบึ้มกันในวันนี้นะคะ
เอามึงใส่ไปแล้วเอาของกูใส่ได้อยู่
แมนครับมื้อ
แล้วบอกให้ผู้ใดจำอยู่เนาะแล้วกูจำมือ
นี้เขามีของขวัญพิเศษสำหรับไทยอุดร
อะไรอ่ะ
คือเขาออกมาเตย
ฟังมาได้หรอกว่าเพิ่นแฟนกับพระเอกเจ้
มันอย่างเดียวม่วนอย่างเดียว
แมนครับบ่ได้นั่งครับผมบ่ได้เอาหำย้อนพื้นแท้แน่นอน
เอาคุณอาค่ะแต่กับว่าสูงที่นั่งน้องหานนะคะพวกเขาพวกนั้นอยาก
คือว่าดีเดี๋ยว
ถ้าหมอลำกับบ่ได้เอาหำย้อนพื้นโอ้ย
กินเขาไว้ค่ะ
เรา
แต่จะบอกว่านา
ใคร
<laughs>
งเขา
เป็นนางเอก
แน่นอน
ว่าแต่จะได้กินน้ำเขาบอกว่า
เด็บ่ได้เอาอย่าง
บ่ได้เอาไม่ได้เอาก้นหย่อนพื้น
ไม่อ่อย
เอาก็เป็นการเสียเวลา
เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถ้าพี่น้องมวน อันไม่ได้เขตอุดรธานีนี่จวดอย่างเดียวสลับใจเกินร้อย
นี่ค่ะ พี่น้องอุดรก็มาเข้า
ปิดจังใด